มันจะไม่น่าทึ่งไปเลยหรอ ถ้าเราได้เห็นภูเขาที่สูงที่สุดในโลกจากหน้าต่างเครื่องบิน แค่ลองนึกภาพว่าคุณนั่งอยู่ที่เก้าอี้ จิบกาแฟ และชื่นชมทัศนียภาพของยอดเขาที่ปกคลุมไปด้วยหิมะสิ ถึงอย่างนั้นปัญหาเดียวก็คือ เครื่องบินจะไม่บินไปเหนือยอดเขาเอเวอเรสต์หรือแนวเทือกเขาหิมาลัย แต่ทำไมล่ะ เพื่อตอบคำถามที่รบกวนจิตใจนี้ ให้ลองนึกภาพตารางเที่ยวบินของสายการบินพาณิชย์ ซึ่งอยู่ๆ ก็ตัดสินใจบินผ่านเหนือเทือกเขาหิมาลัย ตอนแรกเที่ยวบินก็เป็นไปอย่างราบรื่นดี เครื่องบินขึ้นสู่ระดับเพดานบินปกติที่ 35,000 ฟุต และบินไปในความเร็วราว 550 ไมล์ต่อชั่วโมง ไม่นาน นักบินเริ่มเห็นแนวเทือกเขาทอดยาวอยู่ตรงหน้า โดยมียอดเขาหนึ่งโดดเด่นเหนือเขาลูกอื่น นั่นก็คือยอดเอเวอเรสต์อันโด่งดัง ภูเขาที่สูงที่สุดในจำนวนภูเขาทั้งโลกเหนือระดับน้ำทะเล ความสูงของยอดเขานี้อยู่ในระดับน่ากลัวถึง 29,000 ฟุต หรือราว 8,850 เมตร และยังสูงขึ้น1ใน 10 นิ้วทุกๆ ปี ลองดูได้เลย ถึงอย่างนั้นนักบินก็ไม่ได้นึกสงสัยอะไรเรื่องการบินผ่านเหนือยอดเขานั้นเลย อีกอย่างเครื่องบินยังอยู่สูงเหนือยอดอีกกว่า 6,000 ฟุต แต่เมื่อเครื่องบินไปถึงระดับยอดเอเวอเรสต์และบินผ่านไป นักบินตระหนักขึ้นมาว่าพวกเขาไม่ควรสะเพร่าขนาดนี้ เพราะตอนนั้นเองทุกสิ่งผิดพลาดไปหมด ทันใดนั้นทุกคนบนเครื่องก็ได้ยินเสียงระเบิดตูม ลูกเรือที่กำลังหวาดกลัวรู้ในทันทีว่านั่นเป็นสัญญาณของภาวะความกดอากาศต่ำเฉียบพลัน อาจมีปัญหาเกิดขึ้นกับระบบปรับแรงดัน ประตูหนึ่งในนั้นอาจปิดไม่สนิทดี หรือมีรอยร้าวที่หน้าต่างหรือตัวเครื่อง ไม่ว่าเหตุผลที่ทำให้เกิดเหตุฉุกเฉินนี้คืออะไร ลูกเรือก็ต้องตอบสนองในทันที ผู้โดยสารบนเครื่องบินให้ความสนใจต่อการสาธิตเรื่องความปลอดภัยก่อนขึ้นบินก่อนขึ้นเครื่อง นั่นจึงทำให้พวกเขาดึงหน้ากากออกซิเจนมาครอบจมูกและปากทันที และพยายามอยู่ในความสงบ ลูกเรือในห้องควบคุมตกอยู่ในภาวะตรงกันข้าม คือใกล้จะแตกตื่นแล้ว ปัญหาคือในหน้ากากไม่ได้มีออกซิเจนมากอย่างที่คุณคิด โดยทั่วไปออกซิเจนในนั้นอยู่ได้ไม่มากกว่า 15-20 นาที คุณอาจนึกภาพออกว่าผลที่ตามมาหลังจากขาดออกซิเจนที่ความสูง 35,000 ฟุตจะเป็นอย่างไร ซึ่งขอ spoil ล่วงหน้าเลยว่าออกมาไม่ดีหรอก สถานการณ์ที่ทำให้นักบินต้องรีบพาเครื่องลงไปที่ความสูง 10,000 ฟุต ซึ่งผู้โดยสารจะสามารถหายใจได้เองโดยไม่ต้องใช้หน้ากากออกซิเจน แต่เครื่องบินยังบินอยู่เหนือเทือกเขาหิมาลัย และไม่มีทางบินต่ำขนาดนั้นได้ ฉันควรจบเรื่องราวไว้แค่นี้ดีกว่า ก่อนที่เรื่องเลวร้ายจะเกิดขึ้นกับผู้โดยสารบนเครื่อง และคนที่เดินทางไปด้วยข้างใน ฉันคิดว่าคุณคงนึกออกแล้ว แต่คุณควรรู้ไว้ด้วยว่าความสามารถในการลดระดับของเครื่องบิน ในกรณีที่เกิดเหตุแรงกดอากาศต่ำอย่างรวดเร็ว ไม่ได้เป็นสาเหตุเดียวที่ทำให้เครื่องบินบินผ่านเหนือยอดเอเวอเรสต์ไม่ได้หนึ่งในเหตุผลที่เครื่องบินต้องบินในความสูงที่น่าทึ่งขนาดนั้น เป็นเพราะนักบินมีช่องว่างสำหรับข้อผิดพลาด หมายความว่าถ้าเกิดมีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น กัปตันจะยังควบคุมเครื่องได้ ขณะที่พยายามแก้ปัญหา แต่คุณจะทำอะไรไม่ได้มากนัก ถ้ามีระยะเหลือแค่ 6,000 ฟุต จริงไหม ยิ่งกว่านั้น ถ้าการลงจอดฉุกเฉินคือสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ นักบินจะไม่สามารถเข้าถึงสนามบินใกล้ๆได้ง่ายนัก ต้องเสริมว่ากาฐมาณฑุรองรับเครื่องบินลงจอดได้ แต่สนามบินมีรันเวย์เพียงแห่งเดียว และไม่มีระบบเพื่อช่วยเหลือในการลงจอด และสุดท้าย ถ้าคุณเคยบินเหนือภูเขา คุณอาจรู้ว่าหลุมอากาศด้านบนนั้นไม่ใช่อะไรอื่นเลย นอกจากสิ่งกวนใจที่ร้ายกาจ ลมที่พัดผ่านเหนือเทือกเขาที่ความเร็วสูง มีชื่อที่เรียกกันว่าคลื่นภูเขา ซึ่งสามารถทำให้ยานพาหนะไม่ว่าชนิดใดประสบความยากลำบากอย่างแน่นอน และขณะที่หลุมอากาศไม่ได้เป็นอันตราย ถ้าเป็นไปได้ ผู้ให้บริการการบินก็ยังคงพยายามวางแผนเส้นทางอ้อมรอบพื้นที่เขา และพูดถึงเทือกเขาหิมาลัย หลุมอากาศบนนั้นยิ่งเลวร้ายมาก ซึ่งแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เครื่องบินพาณิชย์จะบินผ่านภูมิภาคนั้นได้ คุณเคยประสบกับหลุมอากาศที่รุนแรงขณะบินอยู่เหนือภูเขาบ้างไหม แบ่งปันเรื่องราวของคุณในช่องคอมเมนต์ด้านล่างได้เลย เอาเถอะ ถ้าคุณได้ลองพิจารณาปัจจัยทั้งหมดนี้ ก็จะเข้าใจกระจ่างเลยว่าทำไมถึงปลอดภัยกว่าและง่ายกว่าสำหรับเครื่องบินที่จะหลีกเลี่ยงการบินผ่านเทือกเขาหิมาลัย แต่ภูมิภาคหุบเขานี้ไม่ใช่แค่ที่เดียวที่นักบินไม่ชอบ ฉันจะเล่าให้คุณฟังดีไหมว่าสนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกเป็นอย่างไร คนที่ตัดสินใจไปเยือนเทือกเขาเอเวอเรสต์จะต้องไปลงที่สนามบินลูคลาในเนปาล แต่ไม่ใช่ผู้ไปเยือนทุกคนที่จะรู้ว่าสนามบินแห่งนี้คือหนึ่งในสถานที่ที่น่าปวดหัวที่สุดในโลก นักบินจะต้องพบกับความยากลำบากสุดขั้วในการลงจอด เพราะสนามบินถูกกักอยู่ระหว่างภูเขาสูง2ลูก ยิ่งกว่านั้นยังมีรันเวย์ที่สั้นจนน่ากลัว และในเมื่ออาคารผู้โดยสารไม่มีทั้งแสงไฟหรือพลังงานไฟฟ้า จึงเป็นไปไม่ได้เลยที่จะลงจอดที่นั่นเมื่ออยู่ในสภาวะไม่เต็มร้อยอีกหนึ่งสนามบินที่จะทำให้เลือดของคุณจับตัวแข็งก็ตั้งอยู่ในภูเขา สนามบินทอนกอนตินในเทกูซิกอนปา ประเทศฮอนดูรัส เพราะมีระยะทางสั้นและภูมิประเทศเข้าถึงได้ยาก เครื่องบินจะต้องร่อนลงและหมุนหักลำ 45 องศาอย่างรวดเร็วระหว่างลงจอด หลังจากนั้นเครื่องบินจะต้องลดระดับให้ต่ำกว่าเพดานบินในทันที ไม่เช่นนั้นอาจชนเข้ากับหุบเขาที่อยู่ด้านล่างนั้นได้มีนักบินแค่ 8 คนในโลกนี้ที่มีคุณสมบัติพอที่จะร่อนลงที่สนามบินปาโรในภูฐานเทือกเขาหิมาลัย รันเวย์ของสนามบินนี้มีความยาวเพียง 6,500 ฟุต และยังล้อมรอบด้วยยอดเขาสูง 18,000 ฟุต เครื่องบินจะต้องลงจอดอย่างรวดเร็วมาก เพื่อลงสู่รันเวย์โดยปลอดภัย ทำให้ที่นี่อยู่ในอันดับที่สูงมากในหมู่สนามบินที่อันตรายที่สุดในโลกการลงจอดที่สนามบินในเกาะของโปรตุเกสที่ชื่อมาเดรายังคงเป็นหนึ่งในความท้าทายอย่างยิ่งของการบิน แม้รันเวย์จะได้รับการปรับปรุงใหม่แล้วก็ตาม เป็นเพราะรันเวย์ของสนามบินแห่งนี้ตั้งอยู่บนชายหาดมหาสมุทรระหว่างหน้าผาสูงชัน แต่เดิมรันเวย์มีความยาวเพียงแค่ 5,250 ฟุตหลังจากต่อเติมหลายครั้ง ลู่บินขึ้นของสนามบินมาเดราตอนนี้อยู่ที่ 9,124 ฟุต แต่ก็ยังไม่ใช่รันเวย์ตามปกติเพราะมีพื้นที่น้อย วิศวกรจึงเสนอให้สร้างรันเวย์หลายส่วนบนเกาะจำลอง ซึ่งโครงสร้างของรันเวย์ตั้งอยู่บนมหาสมุทร โดยมีเสา 180 ต้นค้ำยันไว้ รันเวย์ของสนามบินนาซาสวกในกรีนแลนด์ปกคลุมด้วยน้ำแข็งตลอดทั้งปี ยิ่งกว่านั้นตัวรันเวย์เองยังยาวเพียง 6,000 ฟุต แต่ยังไม่หมดแค่นั้น อากาศในภูมิภาคนั้นมีพายุอยู่เสมอ ซึ่งสร้างหลุมอากาศอันรุนแรง และยังทำให้ทัศนวิสัยย่ำแย่ ลมกรรโชกแรงพัดใส่เครื่องบิน และลมกับลู่ขึ้นบินที่เป็นน้ำแข็ง แน่นอนว่าทำให้เครื่องบินหันเหผิดทิศทางได้ง่าย ยิ่งกว่านั้นยังมีภูเขาไฟที่ยังไม่ดับอยู่ใกล้ๆ ภูเขาที่ว่าปะทุขึ้นบ่อยครั้ง ส่งกลุ่มก้อนขี้เถ้าที่เป็นอันตรายขึ้นไปในอากาศ ถ้าขี้เถ้าเข้าไปในเครื่องยนต์จะทำให้เครื่องยนต์ถูกทำลาย ซึ่งทำให้เครื่องบินตกได้ ไม่ต้องสงสัยเลยว่าทั้งลูกเรือและผู้โดยสารจะต้องกลัวการลงจอดที่สนามบินแห่งนี้มาก ฟังดูน่าสนุกไหมล่ะ ที่บริเวณโดยรอบสนามบินนานาชาติยิบรอลตาร์ไม่มีภูเขา รันเวย์ก็ไม่ได้สั้น และว่ากันโดยทั่วไปที่นี่ไม่ได้ทำให้เครื่องบินลงจอดยากเป็นพิเศษอะไร แต่มีคุณลักษณะหนึ่งที่มีอยู่ที่นี่ และทำให้สนามบินแห่งนี้มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลย นั่นคือถนนสายหลักในบริเวณอย่างถนนวินสตันเชอร์ชิลตัดผ่านกลางรันเวย์ นั่นคือเหตุผลที่ถนนนี้จะปิดทุกครั้งที่มีเครื่องขึ้นหรือลงจอด แน่ละที่นั่นมีไฟเขียวไฟแดงบนถนน เพื่อบอกให้รถรู้ด้วยว่าเมื่อไหร่ที่ต้องหยุด แต่ถึงอย่างนั้นเท่าที่เคยเป็นมาในสนามบินแห่งนี้ สัญญาณไฟก็ยังคงทำงานอย่างฉุกละหุกอยู่ดี ฉันสงสัยจริงว่ามีไฟเขียวไฟแดงให้เครื่องบินด้วยหรือเปล่า ถ้าคุณเคยไปที่เกาะเซนต์มาเตนในแคริบเบียน คุณจะต้องตกหลุมรักสนามบิน Princess Juliana นี่คือหนึ่งในสนามบินที่โด่งดังที่สุดในโลก ซึ่งยกให้เป็นความชอบของชายหาดเปิดที่ตั้งอยู่ตรงหน้ารันเวย์เลย อย่างไรก็ตาม การลงจอดเครื่องบินทำให้เกิดเสียงดังชนิดหูดับ และแรงลมมหาศาล ซึ่งพัดเอาทรายพุ่งใส่คนที่เดินอยู่ตามชายหาด แต่นั่นไม่ใช่สิ่งที่นักบินต้องกังวลหรอก ลูกเรือมีอีกหนึ่งปัญหาที่ต้องจัดการ ด้วยความที่มีระยะลู่แค่ 7,150 ฟุต ซึ่งสั้นเกินกว่าที่เครื่องบินขนาดใหญ่จะรู้สึกว่าลงจอดได้สะดวก ทั่วไปเครื่องบินพวกนี้จะต้องใช้ระยะอย่างน้อย 8,200 ฟุต ดังนั้นพวกเขาก็เลยต้องขว้างสมอออกมาเพื่อให้เครื่องหยุดงั้นหรอ ฉันเลยอยากเห็นจริงๆ เฮ้ ถ้าคุณได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆวันนี้ อย่าลืมกดไลค์ให้วิดีโอนี้และแชร์กับเพื่อนๆของคุณ เรายังมีวิดีโออื่นๆอีกที่ฉันคิดว่าคุณน่าจะชอบ แค่เลือกวิดีโอด้านซ้ายหรือขวาก็ได้ และอย่าลืมอยู่กับเราชีวิตสดใส